เผยชีวิตคู่มีอุปสรรค คบฝรั่งต้องพบหมอสูติทุก 7 วัน ยิปซี ศีรติทำภูเก็ตลุกเป็นไฟเลื่อนวิวาห์ไม่มีกำหนดเผยชีวิตรักมีอุปสรรค ดีกรีความสวยของนักแสดงสาวยิปซี ศีรติมหาพฤกษ์พงศ์ยืนหนึ่งไม่แพ้ใครเลยจริงๆสมกับที่เจ้าตัวพยายามดูแลตัวเองอย่างหนัก ทั้งการควบคุมอาหารการออกกำลังกายเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งไอดอลของสาวๆหลายคนล่าสุดยิปซีก็ไม่ทำให้ผิดหวังอีกเช่นเคยกับเซตภาพ เช็คอินเที่ยวทะเลภูเก็ตอวดผิวสีน้ำผึ้งพร้อมโปรยเสน่ห์ออร่าชวนหลงทั่วสมัยว่าจะมองมุมไหนก็แป๊ะปังทั้งหน้าทั้งหุ่นเลยค่ะ กลายเป็นประเด็นที่หลายคนสนใจทันทีหลังล่าสุดดาราดังยิปซี ศีรติได้ออกมาอัปเดตคลิป YouTube ของตนเองกับน้องสาวยิปโซอริกันตา และพูดคุยเรื่องประสบการณ์การมีแฟนต่างชาติซึ่งมีประเด็นที่คนอยากรู้มากๆกับปัญหาเรื่องของทั้งคู่ซึ่งสาวยิปซีก็ตอบอย่างตรงไปตรงมาอีกด้วย ยิปซีเผยว่าแฟนยิปเขาเป็นฝรั่งสัญชาติเซาท์แอฟริกาเจอกันในร้านกาแฟเพราะเขาเป็นบาริสเตอร์และเราก็ชอบทานกาแฟมาก เคยไปเป็นลูกค้าที่ร้านเขาเกือบ2 ปีตั้งแต่ยังคบกับแฟนคนเก่าแต่เขาก็ไม่ได้แสดงความเจ้าชู้ไม่เคยมาจีบเลยทำตัวปกติของเขา ซึ่งพอตอนเราเพิ่งเลิกกับแฟน ตอนอกหักก็นัดเพื่อนไปกินกาแฟวันนั้นกินไป7 แก้วกินไปรอองค์ให้ไปซึ่งเขาก็เห็น ซึ่งเรามารู้ทีหลังว่าเขาแอบชอบเราตั้งแต่วันแรกที่เจอแล้ว พอเขาเห็นว่า เราโสดเขาก็เริ่มคุยกับเรามากขึ้น ตอนจีบเขาโรแมนติกเราชอบมากอยู่ไกลแต่ก็ยังคงความหวาน เขาจีบโดยการให้พนักงานเอากาแฟมาเสิร์ฟโรยด้วยกลีบกุหลาบ และมีการเขียนคำซึ้งๆสไตล์เชคสเปียร์ของเขาทำเอาประทับใจมากเพราะเราชอบอะไรที่โรแมนติกคู่เราไม่มีปัญหาเรื่องภาษาเพราะเขาอยู่ไทยมา 13 ปีแล้ว ส่วนเรื่องชีวิตคู่การคุยกันเป็นเรื่องปกติทั่วไปมากเพื่อปรับให้ทั้งสองฝ่ายมีความสุขไม่รู้สึกด้อยค่าความเป็นชายส่วนเรื่องที่หลายคนคิดจะมีปัญหาไหมมันได้ไหมสำหรับที่เรื่องนี้มันเป็นปัญหาถึงตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ เรื่องของกายภาพมันไม่เห็นดีขึ้นเลยเครียดมันปีที่ 4 แล้วยังไม่ดีขึ้นเลยเราพูดหลายทีแล้วนะเราเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ว่าต้องเข้ากันได้และไปด้วยกันได้ดี แต่มันค่อนข้างลำบากมากๆในช่วงปีแรกเพราะในเรื่องของขนาดที่ไม่เข้ากันเลยแทนที่จะเป็นสิ่งที่ให้ความสุข ยิปซีต้องไปหาหมอสูติทุกอาทิตย์เลยนะใจความสำคัญถ้าเรารักแอร์